ท่ออะไรเนี่ยท่อ
ท่อน้ำครับ ท่อน้ำ
ท่อน้ำขึ้นไปข้างบนป่ะ ใช่ไหมฮะ
ท่อน้ำไปโน่นไป
ไปสวนป่ะ
ไปไหน
ทั่ว
ฮะ
น้ำกินป่ะน้ำซับ
นั่นแหละไป ตรงนั้นแล้วก็วิ่งไปเนินสูงไปแม่น้ำซับ
น้ำซับเหรอฮะ
อ๋อเหรอ
ครับ
<laughs> เพราะท่านไม่ เคยเห็นเหรอครับ
ก็บอกแล้วบอกหลายทีแล้ว ก็บอกวัน
โอ้นี่ไงหลวงพ่อเปิดแล้ว นี่เสียงน้ำคึกคักคึกคักนี่
<laughs> เสียงน้ำมันวิ่ง
โอ้โห
<laughs> เสียงดังจุกจักจุกจัก
นั่นเปิดแล้ว เดี๋ยวก็มาแล้ว
เอาลงไปที่น้ำไหลนะครับ
ยังไม่ละเอ้น้ำตกนี่เขาเปิดป่ะ
เปิด
เอาเลยเดี๋ยวลงเล่นน้ำเลย โอ้นี่
เดี๋ยวจะมาไม่ทันนะครับ
เม็ดยานาง <laughs> เถายานางอย่างใหญ่เลยครับเนี่ย
ไม่
ตายหมดแล้ว
เห็นสะพานไป
นู่นต้องไปขึ้นฝั่งสมณะนะครับ
สะพานถ้าไปขึ้นฝั่งโน้นครับ
ไปดูที่ฝั่งสมณะ
นี่เดินทางนี้ไปเลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีสะพาน
โอ้ยเดิน
เดินกลิ้ง
ไอ้บนถังนี่เลยนี่
ลงน้ำไปพอดี
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำมาแล้ว มาแล้วหลวงพ่อคงคิด วันก่อนเด็กประกาศตามเลยหลวงพ่อเปิดน้ำให้หน่อย เด็ก
เขาก็ให้มาบอกว่าที่เปิดอยู่ตรงไหนวันหลังจะได้มาเปิดเอง
โอ้
ใช่
<laughs>
เพราะว่าบางทีมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเราก็ไม่เปิด
ไม่อยากเปิดเด็กว่า
เพราะว่าเปิดไปมันก็ฝนตกด้วยอย่างเมื่อวานก็ฝนตกด้วย
ดูตรงนี้
ต้องลงตรงนี้มั้งครับสะพาน
เนี่ยแหละก็ดูตรงนี้
ฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นได้
ไปฝั่งโน้นค่ะ เรียกสะพานอะไรนะสายลุง
สะพานเชื่อมคลองเหมือนพี่กับน้องเชื่อมใจนี่ไง
ไม่ใช่คลองลุงมันเป็น สะพานลอยสายลุง
โอ้ยนี่เห็นไหม มาฉลองเลยแล้ว
สมณะบิณฑบาตตอนเช้านี่ข้ามสะพานลอยสายลุง
สะพาน
คนใส่บาตรก็ใส่ นั่งอยู่ตรงไอ้
พายเรือคนใส่บาตรพายเรือ คนใส่บาตรก็พายเรือ
งั้นบอก ต้องบอกหลวงพ่อบอกว่าไอ้ตรงไอ้ถังนี่ต้องใส่ไม้ไอ้ให้คนนั่ง
<laughs> เอางั้นเลยเหรอครับ
ไม่งั้นไม่มีคนนั่งไอ้ใส่บาตรนี่ใส่ยังไง
เอาพระเอานี่มาพระเทพคนนั่งแล้วก็นั่งใส่บาตรมาหลวงพ่อ พระก็เดินนี่เนาะ ดีนะแล้วคนนั่งใส่ ให้ปูบอกท่านเดินเดียว
แล้วก็ต้องทำคอกเดี๋ยวก็ไม่งั้นก็ตกอีก
ปู ปูไว้แล้วก็ทำกันตกข้างหลัง
ไม่ตกง่ายๆหรอก
ดีนะ
ไม่ตกล็อกนี้
ตก ทำเป็นเล่นไปเถอะเผลอๆตกตุ้มเลยเนี่ยกันหลังไว้
สงสัยหน่อยตรงนี้เป็นร้านค้าอีกแน่ๆเลย
นี่มีกี่สีนับดูสิ
โอ้โหดีจังเลยสี
7 สีเปล่า7ครบเปล่า
โอ้โห
1 2 3 4 5 6 7 8
นี่เหล็กนะเนี่ย เหล็กสีนะเนี่ย แข็งแรงเนี่ย
นี่ยัง
50 ปีสบายๆเลย
นี่ยังไม่รวยจริงถ้ารวยจริงเอาสแตนเลสดิ
<laughs> โอ้โห
สแตนเลสก็ดีนะฮะไม่เป็นสนิมดี <laughs>
นี่หัวอันนี้ก็ไม่ใส่อันนี้หัวนี้ไม่ใส่เนี่ย
อันนี้ไว้ลงท่าไงฮะ
ตัวนี้มีหัวไง
ให้เรือจอดไง
ตัวนี้มีหัวอันนั้นไม่มีหัวเนี่ยไอ้ข้างนี้ก็ใส่
เรือจอดแล้วก็จะได้ลง อ๋อไม่มีหัวเดินหนีบนะฮะ หนีบมือเลยล่ะ
โอ้ยเว้ยจะต่อมาจากนี้ก็ ยังไม่ได้ทำดีๆหน่อย
อ๋อคงทำให้เคลื่อนไหวได้มั้งฮะ
เคลื่อนไหวได้ถ้าทำให้มันต่อดีๆก็เคลื่อนไหวได้
เชือกแค่นี้ผม
เนี่ย ดูแผ่น
เฮ้ยเชือกไอ้ทำไอ้นั่นน่ะทำตะกร้า ปลูกแค่นี้
แค่นี้ แค่นี้ปลูกอยู่
ทำเป็นแผง
แข็ง
ทำเป็นแผง โอ้โหขึ้นท่าอย่างท่าดีเลยเนี่ย
ทำท่าดีเลย
มีท่าอย่างดีเลย
มันยังไม่มันจะมีอีกนะคะ
นี่
โอ้แล้วนี่อะไร
อันนี้ทาสีใหม่ไหมครับ
อันนั้น
ทาเป็นสีรุ้ง
ว่าไง
โอ
อ๋อนั่น้
ใครอ่ะ เสียงใครอ่ะ
แก้บน แก้บน
อ๋อข้าวฟ่าง
จุบจิบแล้วจุบจิบแล้วเนี่ย
โอ้
สวนค่ะทำสวนอะไรอ่ะ
ใคร
ดูแก้บน
ผักกาด
ข้าวฟ่าง
เอาฟ้าแล้วใครคนนะ
กาดแก้วบัว
แล้วก็ผัก
เสือ
ข้าวฟ่าง
กาด 3 คน
อากาศเลย
พวกนี้เสียงนา
เด็กเด็กผักทั้งนั้นเลยค่ะ
นั่นแหละเขาเสียงนา
มีกระลุงเหมือนกัน
อันนี้เก่ามั้งครับเนี่ย
อ่ะ
สีเก่าๆฮะ
อันนี้อะไรล่ะ
อันเดียวกันนั่นแหละครับอันเดียวกันนั่นแหละ
เอามาปลูก เอามาทาสีเอา เอาดิปลูกขึ้นมานั่นนะ เอามาใช้ทำ
ไม่
โอ้โห
เป็นอะไรเป็นอะไร
เปล่าค่ะแมสหาย
เราจะจอดกราบพ่อท่าน
แมสหาย
ฮะ
ฮะ
แมสขอหาแมส
แมนหาย
เราจะจอดกราบพ่อท่านแล้วรถมันเลยล้ม
ไม่ใช่ค่ะ มันไม่มีใครเย่งค่ะท่าน
อ๋อ เป็นไรไม่มีแมส
จอดหาแมส
นี่แมส
นี่
แมสโอ้อย่างนี้เลย
แจกแมสเลย
โอ้ท่าน
สาธุสาธุ
ขอบคุณค่ะท่าน
แมสหายอ่ะ
นี่เขามาทำอะไรล่ะนี่มายกอะไร
สายฟ้า
ฮะ
หัวลากปืนเลย
มันคงจะตายมากกว่ามั้งเนี่ย
ดินโต
มา
ไม่
กลับมาแล้วมันตายหรือเปล่า
ฮะ
ไปไหนไม่รอดหรือเปล่า
รู้สึกว่าจะใช้งานได้แล้ว
อ่า
เสาเนี่ยไง
โอ๊ยน่ากลัวตอนกลางคืนอ่ะจะน่ากลัว
มาทำอะไรเขามายกอะไร
ไปไม่ได้เนี่ยน้ำมันหมดก่อนก็เลยจอดตรงนี้
เออมันจอดไม่งั้นมันไม่จอดขวางขนาดนี้
<laughs> เออ
เดี๋ยวโดนไอ้อะไรนะไอ้ที่ ไอ้รถไอ้หกล้อไอ้ลากรถบัสไอ้มอเตอร์ไซค์มันไปเกี่ยวเนี่ย
นี่ไงจักรยานชนก่อน
<laughs>
เป็นไงอลี
เอา
ขี่จักรยานดีๆนะ เดี๋ยวไปชนรถเขาพัง
นนพวกเด็ก
นี่รถนะนี่รถ
<laughs> หัวสีหนึ่ง
เลี้ยวไปทางนี้
หัวสีหนึ่งตัวถังสีหนึ่ง
ฟังเสียงอยู่
<laughs> ไปหยิบไปจับเขา
ไหน นี่พอครับจบ
จะเลี้ยว
<laughs> อ้าวสาธุ
โอ้ยอัดกันเนี่ยรถ
โอ้ยหัวสีหนึ่งตัวสีหนึ่ง
เต็มเลยพวกมสองเนี่ย ยังแบบ พวกมสองอ่ะ
ก้มลงมองยางกันใหญ่
หัวสีหนึ่ง
10 กว่าคนอ่ะ
หัวสีหนึ่งตัวสีหนึ่ง
กล้าทนอ่ะระวัง
อ๋อเขายกอันนี้ลงนี่ไงเอาเครื่องลง เขายกเครื่องอันนี้ลง
อ๋อ
เอาเครื่อง
เป็นเอายกไอ้
ดูดลงนั่นยังไง
ก็พอได้ใช้งานอะไรบ้าง ตามภาษางงๆแงๆ
ก็จ่ายตังค์ไปแล้วมันก็ได้ทีแล้วอ่ะของมันแซงก็ถึงแล้ว
อ๋อสงสัยทางอีกฝั่งนึงนะคะฝั่งข้ามน้ำตก มีน้ำไหลแล้วก็ข้ามมา
ดี โอ้
ไม่ก็ทำเนี่ยก็เตรียมไว้เป็นน้ำท่วมเนี่ยก็เอาอันนี้ไปใส่ให้เดินไปโน่นไปเงินศูนย์
หืม
อันนี้ลำลองไว้เฉยๆ
อะไรฮะ อ๋อจะไปไว้ตรงนู้นแล้วไม่ใช่นี่เขาทำบันไดแล้วครับ
นั่นแหละ ถ้าน้ำท่วมนี่ก็เอาไปใส่ตรงโน้นให้
อ๋อให้เดินไปที่สะพานแปดเหลี่ยมได้ไง เออแล้วก็เดินไปหอประวรได้ ดีเนาะคิด
โอ้ดังดีเว้ย
มันกัดกันมันกัดกัน มันต้องล็อกอย่างนี้ครับ มันต้องล็อกต้องล็อก ถ้าไม่ล็อกมันจะยกเยก
เขากลัวมันไม่ยืดหยุ่นนะครับ ก็เลยทำแบบหลวมๆไว้
เดินสบายกับสะพานยกเยกอีก
ครับ
สะพานแกว่งน่ะ
ครับ
นี่ เดินสบายกับสะพานแกว่งเยอะ นี่เดินเข้านี่ได้ด้วย
เออเดินเข้าแพได้ด้วย
ได้เลย
เปิดแพใหญ่เลยเนี่ยดีจัง
เนี่ยเดินเข้าแพได้เลย
ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
ขาดหมดเลยมันก็ปลูกไฟมันขาดหมดเลย
อ๋อ
อ้าวแตงไทยมาแล้วกลับขึ้นไป
ไหน
แตงไทยกลับแล้วป่านนี้
เฮ้ย
แตงไทยมา4 โมง
นี่มัน4 โมงกว่าแล้วอ่ะ
กว่าแล้วเหรอ
<laughs> 4 กว่า
4 โมงนาทีนึง
4 โมง 1 นาที
หัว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 
ระวังสายไฟสิไประวังหัวได้ไง
จับเยอะ
หัวระวังสายไฟ พอดีเลย ปุย ไปไหนอ่ะ
ทำไมเหลือคนเดียวแล้วอีกสามไปไหนอ่ะ
ใครสาม
มี partner อีก3 คน
วัดหน้า
จิกตัวนี้อีกหน่อยก็ใหญ่เนี่ย
จะโดนสายไฟนะครับเนี่ย
โดนนี้เดี๋ยวก็โดนเฉาะ มาครับ ขนของไปไม่ได้ครับ
ไปได้
ขนของอยู่
มะขามมะขามครับ ขนของ
ผลอะไรโอ้โหเต็มเลย
อะไรอะกล่องอะไรกันนะเด็ก
ผลอะไร
ขยะ
เสร็จแล้วเหรอ
ขยะเหรอเอาไปลงขยะเหรอ
ขยะขยะขยะ
โอ้โหขยะขยะขยะ
ขยะม่อนเหรอ ขยะพี่ม่อนใช่ไหม
สำนึกดีที่มีขยะขยะ ขยะขยะขยะสำนึกดีที่แยกขยะ
ขยะ ขยะม่อน